สกัว่ายะมีอะไรบ้างมีผัดไทยไก่โอเคแล้วก็ผัดซีอิวกุ้งค่ะคนเสิร์ฟนี่สวยมากอย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ ค่ะเพืเ่อนๆตอนนี้มี่ก็ได้มาถึงที่แรกแล้วนะคะตอนนี้เราปักหลักเราออกมากันตั้งแต่เช้าเลยเพราะว่าตรงเนี้ยนะคะปกติแล้วจะเต็มมากๆมี่ก็พยายามที่จะเอาอยู่ที่ใกล้ทางเข้าให้ได้มากที่สุดเนาะก็ตอนนี้มี่ก็ได้ไปแวะที่อ่าช็อปข้างหน้านี่นะคะแล้วก็ซื้อเสือเอาซื้อ,เอ,อเอาข้างหน้าเลยเพราะว่าเราไม่ได้มีเวลามากเนาะ ก็เอาเสือมาอันเล็กๆสองอันต่อกันน่ยนะคะแล้วก็จะมีอ่าลมที่เราขนมาจากบ้านตอนนี้ได้ล่มมาถือว่าดีมากเพราะว่าอากาศช่วงตอนนี้ตอนนี้ไม่ออกมากันได้แต่เช้าเนาะก็สักประมาณอ่ะเที่ยงเนี่ยแดดจะแรงมากๆเลยก็ตอนนี้เราได้ลมมันคอนขทางจะใหญ่เลยทีเดียวก็ขนของเท่าที่เอามาได้ที่ไม่ได้เอาขนมาเยอะเพราะว่ามีจะต้องเดินทางหลายที่เนาะก็ตอนนี้นะคะจะบอกว่าสองพ่อลูกก็ได้ลงน้ำไปเรียบร้อยมี่ให้ดูบรรยากาศ นี่นะคะก็จะเป็นนี่เห็นไหมคุณเห็น,หนสองพ้อลูกไหมออนู่นเลยนะนี่อยู่ไกลๆนู่นเลยอะนะคะก็คนก็เริ่มเริ่มเริ่มมากันแล้วนะก็จะจับจองที่กันนี่เห็นไหม <laughs> เป็นไมเรากลางนกไว้อะนะคะก็ตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะให้ลูกกับสามีขึ้นมา,าหาอะไรนั่งพักสักพักนึงเดี๋ยวมิจะลงน้ํากับลูกเนาะ ยังไงก็เดี๋ยวมี่พาวันนี้นะคะจะพาเล่นอยู่แถวนี้แหละก็เรา,าจ่ายที่จอดรถไว้น่าจะประมาณ4-5ชั่วโมงน,นะคะก็อาจจะกลับก่อนแต่เราก็จะซื้อตั๋วเผื่อไว้เพราะว่าเผื่อเราไม่ต้องเร่งรีบเนาะยังไงก็เดี๋ยววันนี้นะคะพี่พาเพื่อนๆมาชมมาเล่นน้ำแถวนี้นะคะยังไงฝากติดตามด้วยค่ะ Day. My beginning will be as bright as the sun. Come, once you come along. And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much luck. เหมือนตอนนี้ก็ถึงเวลาอาหารค่ําแล้วมีก็เลยตั้งใจว่าจะมากินอาหารไทยร้านที่อยู่ข้างหน้านะคะทีนี้ตอนนี้ก็มาถึงข้างหน้าแล้วยังไงเดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยค่ะสวัสดีค่ะามาตามสัญญาจะบอกว่าพี่ทำ YouTube พี่ขอถ่ายคลิปได้ใช่ไหม ทำ u t u b e พี่พี่ทำได้ใช่ไหมสามารถพูดได้ใช่ไหมพี่จะได้โฆษณาให้ด้วยจะมาสั่งอาหารแต่คงจะแบบยุ่งยากมากก็เลยเดินเข้ามาสั่งเลยจะบอกว่าของสามีเป็นเขาเรียกว่ผัดไทยตามนี่แหละอเมริกันานี่เลยรสชาติแบบกระเลย ของพี่พี่อยากกินผัดซีอิ๊วโอเคค่ะผัดซีอิ๊วหมูก็ได้เอาแล้วก็ผัดไทยเอาเนื้ออะไรค่ะเอไก่พี่อยากกินยำอ่ะยำยำมีไหมมีคนทำยำไหมยำมุนเส้นไม่มีซุ้มตำซุ้มตำไม่น่าจะเวิร์กตอนนี้เดี๋ยวนะพี่ดูก่อนนั่มันมีอะไรบ้างเอ่อเอาต้มยำมาก็ได้ต้มยำมาซด อันนี้จะเป็นแล้วนี่คือเขาเข้ามากินข้างในกันได้แล้วแต่ก่อนตอนโควิดอ่ะใช่เ h e c k o u เองอ๋ออ๋อแต่ก็ยังขายได้ปกติเพราะว่าเขามีคอนโดที่่ใช่ไหมเขาก็ต้องมาเอาหมายถึงว่าก็มีคอนโดอยู่ใกล้ๆดังนั้นเวลาขายของมันก็ไม่ได้ยากหมายถึงว่าก็ยังมีลูกค้าต่อเนื่องใช่ใช่ค่ะดีลูกค้าลูกค้าออยู่ที่นี่กินอาหารฐานฐานข้าวที่นี่ไม่ได้เพราะว่า ินเทกเอาได้ย no, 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 oh, ังเยอะปกติไม่ได้ปกิไม่ค่ะมีเป็นลูกค้าเป็นอยู่กับอยู่กับทอนบรีสิบปีด้วยเข้าใจไหมคะเข้าใจเข้าใจเข้าใจเป็นเป็นรอยลรอยล์อะไรก็แต่สักพักแล้วเอ็กซ์แอคทีฟใช่ไหมต่สักพักแล้วแล้วสิ่งกาไม่ต้องอะไรก่อนส่งมัวสิ่า Exactement. On comme mais c'est pas c'est ça. Oui. Mais est so mm. oh, e uh -huh. mm. <laughs> très bon pour l'anglais, espagnol aussi, quatre langues. tout Ah, c'est si ah. bon. o อาสดอังกฤ p a นอยู่แบานีมนกร่อ um um ้อยู่อย่างนี้โอ r โหอ้โหโ้โหวต้โอ้โหโ้โหโอ้ยหโ้โอ้ยหโ้โาโอ้โหโอ้อ้โหโ้โหโอ้โเอ้โหโ้โอ้โหโอ้โหโอ้ยหโ้เหโอ้หอ้วหโอ้่ยอ้โหโ้้โหโ้โ้โหโ้่หโอ้โห้โหโ้โหโ้โ้โหโ้โเโ้โหโ้โอ้โหโ้้้้้้้้้้ คนที่เป็นลูกสาวของเจ้าของร้านคือคนนี้นะคะที่เราคุยกันมาตะกินนี้หน้าตานี่คือน้องสาวนะคะแล้วก็อ่าคนนี้ก็จะเป็นคนที่นี่เป็นฝรั่งแต่เวลาก็ใส่ชุดมาสวยดีเนาะก็จะมีนี่บรรยากาศพี่จะพาดูนี่รอบดีนะว่าวันนี้ไม่ค่อยมีคนนี่จะบอกว่าทุกที่ที่ถ่ายตรงนี้นะคะคือพ่อเขาพ่อก็เป็นแคนาเดียนไปเที่ยวมาหมดแล้วดังนั้นเขาก็จะถ่ายรูปที่ นาะี่นี่ขอน้องคณะว่ามีจะรีวิวร้านให้แล้วก็เดี๋ยวจะไปพรีเซนต์จะไปบอกให้นะคะว่าเออร้านอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเนาะนี่ก็อีกที่นึงอ่ะนะคะนี่ดูซินี่แล้วก็นี่อันนี้ก็อยู่นี่นี่แล้วก็ที่นี่คือที่ท,ที่หลายๆคนชอบร,รู้เลยนะอยูเมืองไทยน่าจะรู้นะคะนี่นี่เลยนะคะแต่ก็มันเป็นช่วงเย็นนะคะแล้วเขาบอกว่าช่วงโควิดเนี่ยก็คนก็ยังมียังมีที่จะสามารถ มากินข้างในได้เพราะมันช่วงนี้มันเพิ่งเปิดเนาะแต่ก่อนหน้านี้ก็ยังขายดีปกติเพราะเป็น10ปีแล้วเนาะทีนี่ค่ะนี่เลนยนะคะร้านสวยงามใหญ่โตนี่คือเคาน์เตอร์ร้าน,านคือดูดีมากแล้วก็นีน่น,นี่คือน้องเข้ามานี่นี่สวยมากอะ่ะนี่เลยนี่นะคะนี่ก็คือรูปถ่าย ของน้องเขาแต่งชุดไทยจะบอกว่าชุดนี้ก็จะคล้ายๆชุดแต่งงานของมี่เลยสวยงามมากอ๋อนี่มึอบอกไปว่าข้างนอกก็สามารถที่จะออกไปกินได้เลือกน้องก็ก็ถามว่าเออที่นี่ไปนั่งกินข้างนอกไหมนีม่ว่าอากาศมันร้อนเนาะก็เลยนี่นี่น่าจะเป็นอาหารที่เขาเสิร์ฟสำหรับเทคเอาท์มีเนาะนี่นี่เห็นไหมนี่คือต้มยำรสชาติไทยๆเป็นรสชาติของฝรั่งนะคะเราะมีบอกว่าให้ทําตามที่แบบ ่ะฝังนเลยมีอะไรบ้างมีผัดไทยไก่โอเคแล้วก็ผัดซสอิ๊วกุ้งคคนเสิร์ฟนี่สวยมากเรามาดูกันซิหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูก่อนโอเคค่อันนี้จะเป็นผัดซีอยอันนี้คือผัดซสอิ๊วกุ้งโอ้โหน่ากินมากยิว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  ว้าวโอ้โหอืมว,วากุติเซโอ้สไลด์บอกโอเค <Okay. S 2> แล้วตอนนี้ก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะก็เรียกน้องเขามานั่งคุยด้วยเนาะก็อยากจะสัมภาษณ์นิดนึงอยากจะถามน้องเพราะว่า,าร้านอาหารเนี่ยที่เราคุยกันมาตะกี้นี้เนาะว่า,าแม่เขาจะให้ให้ให้ใหอาชื่ออะไรแตงโมใช่ไหมแตงโมใช่ค่ะชื่อภาษาไทยว่าแตงโมก็บอกว่าเขาจะ เปลี่ยนอะไรนะเปลี่ยนโฉมใหม่ใช่ไหมใช่ค่ะอยากจะตกแต่งเป็นลักษณะไหนเป็นโมเดิร์นเป็นลักษณะแบบไหนแบบจริงๆไม่รู้ค่ะต้องต้องดูเนาะต้องดูต้องดูใช่ค่ะเมื่อกี้นี้เมาส์กันเนาะว่าแบบว่ามี่ก็นําเสนอไงว่าเออมีอ่อะมีสินค้านําเข้าจากเมืองไทยอย่างเงี้ยเขาสนใจเขาก็เลยแวะไปดูที่เพจเดี๋ยวจะไปดูของการเขาก็เลยบอกว่าเขาจะรีโนเวทใช่ไหมรีโนเวทร้านใหม่อยากจะได้นําของเข้ามา ก็เลยแบบเฮ้ยร้านเขานี่จริงๆแล้วมันโอเคแล้วนะพูดถึงแต่มันนานแล้วใช่ไหมใช่ค่ะน,นานแล้วเปิดมานานเท่า,ทาไหร่แล้ว10 เป็นที่ที่นี้เป็น5ปีแปลว่าร้านอยู่ที่คอร์ลเนูดอ๋อก่อนหน้าอ๋อโอเคมากกว่า10ปีค่ะแล้วก็ย้ายมาที่นี้ใช่ค่ะเออเออแล้วก็เขาบอกว่าลูกค้านี่ก็จะมีแบบว่าไม่จําเป็นต้องเข้ามากินข้างในเลยนะคือเห็นไหมูี่้ามาเอาตลอดเวลาเลยก็ถือว่าลูกค้าดีมากดีมากพี่เซนหน่อยร้านอยู่ตรงไหนร้านอยู่ตรงไหนร้านร้านนี้อยู่ตรงไหนพี่เซนบอกกับอพี่พี่เขาซิ เข้าใจมั้ยเข้าใจภาษาไทยมั้ยเดี๋ยวเอาใหม่จะพูดให้ฟังว่าร้านของน้องเขาชื่อร้านชนบุรีอยู่ตรงเขาเรียกอะไรวะ Mountain บลู mountain แเอาเลยโฆษณาโฆษณาเต็มที่เลยที่โอเคทอนบุรีไทยอยู่ที่ blue mountain นานออภาษาไทยทำไมชื่อถึงเป็นชื่อททนบุรี blue mountain จะเป็นใกล้กับ สนบุรีเหมือนทอนบุรีใกล้กับกรุงเทพโอเคโอ้โหเป็นอะไรเล็นเป็นเล่นเล่นโอเคเป็นให้แล้วแม่เหรอเป็นคนที่ตั้งชื่อชื่ออะไรใช่ค่ะแม่เขาชอบเนาะจะบอกว่าเมาด้วยว่าเมื่อกี้นี้คุยกับแม่เขาแล้วด้วยแม่เขาบอกว่าให้ไปทำกับข้าวเองในครัวให้บอกว่าเหมือนว่า คนไทยเนาะก็บอกว่าก็คือรู้แหละว่าเราชอบทําอาหารอะไรประมาณเราจะทํากินเองส่วนใหญ่เขาบอกว่าอยากได้รสชาติไหนอะไปทําในค้ันเลยม่เขาท่าทางใจดีอายุ60แล้วนะยังแบบวัยนุ่นอยู่เลยชื่อจอยนะยังไงก็มี่ก็อยากจะแบบแนะนําว่าถ้าใครนะคะมาพักที่บูมเมลเทนอะไรนะอเวเกตอเว่ใช่ไหมใช่ไหมถูกไหมพี่พูดถูกไหมมันชื่อเป็นเกตอเวใช่ไหมเบูมเอลเทนเกตอเว่ที่เราจองกัน ก็น้องก็ถ้าใครอยากถ้ามาพักที่เนี่ยก็มาเลยแวะเข้ามาเลยนะแล้วก็จะบอกว่าคือคือแบบว่าบรรยากาศดีแล้วก็สวยงามตลอดทางไม่น่ากลัวไม่อะไรเลยนะแล้วก็ห้องพักอะไรถือว่าดีแค่บอกรหัสผิดแค่นั้นเองแค่แค่บอกโค้ดผิดไม่เข้าห้องไม่ได้แค่นั้นเองทสกาิีทองที่นูเมโรโค้ด for อันที่ t h Condo Tuesday s o c i a l ปกแล้วก็ถ้าใครอยากกินอาหารนะอาหารไทยแวะเขามาน้องชื่อแตงโมนะคะแล้วก็แวะเข้ามาทักเลยเขาจะอยู่อยู่ข้างในทําอาหารเป็นเชฟด้วยแล้วก็เป็นเป็นหน้าเมมเบอรเดอร์ด้วยแล้วก็รับแขกนี่สวยๆเลยนะคะนี่เลยยังไงก็แวะเข้ามาเนาะยังไงก็มี่ขอฝากคลิปวิดีโอนี้ด้วยเนาะถ้าใครชอบนะคะคลิปวิดีโอนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะวันนี้นี่ต้องขอลาไปก่อนแล้วล่ะแล้วพบกันใหม่นะคะกับคลิปวิดีโอหน้า ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ